สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ รอบบ่าย ราคามันล่อใจครับ เปอร์เซ็นต์มันล่อใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องยาก ความยากก็ระดับหนึ่งร้อยนะครับ ดูซิ จะรอดไหม ยากนะครับ ยาก ผมดูกราฟแล้ว ยากครับ แต่ลองเสี่ยงดู เห็นก็ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองดูครับ มี รู้สึกโลภครับ วินัยแตกครับ วันนี้ <laughs> วินัยแตก ยังไม่มีออเดอร์นะครับ ดูก่อน ดูห้านาทีก่อน ดูแนวโน้มห้านาทีก่อน เอาถ้าแพ้ก็คือต้องยอมรับครับ <laughs> แต่มัน มันยากจริงครับ ดูยาก ยาก ผมว่าน่าจะยาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความยากก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ สองร้อย ก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องตั้งความ ความยากมันอีก เราต้องชนะ ความห่างของชนะมันก็ต้องชนะระดับ ระดับที่เขาห่างให้ มันถึงจะได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อย ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ครับ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้อง เราก็เพิ่มความยาก ดูซิจะรอดไหม ระดับ แปดสิบเจ็ด ยังเกือบไม่ไหว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังเกือบไม่ไหว ดูมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความยากที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา ยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่ตัดสินใจเข้านะครับ รอดูจังหวะดีๆครับ ห้ามกระพริบตา <laughs> จะได้หรือจะเสีย จะได้จะวินไหม ถ้าวินเนาะ ขอไม้เดียวครับ ขอไม้เดียวจบเลย จบงาน ขอไม้เดียว ขอวินไม้เดียว วันนี้ขอเทคโปรฟิตที่สามไม้ เอาไหม เขาลงมาเยอะแล้วนะครับ นะครับ รอเขาลงมาข้างล่าง ไม่เอาครับ ไม่เอา ดูแนวโน้มนะครับ ดูแนวโน้มที่ สิบห้า นาที เปลี่ยนมาเป็น หนึ่ง นาทีแล้ว เอาไหม ยังไง ยังไง จะรอดไหม จะรอดไหมครับ วันนี้ถ้ารอดก็ถือว่าเก่งครับ โอเค โอเค ยังลงได้ใช่ไหม แท่งต่อไปผมซื้อลงนะครับ ถ้าผมมา แต่ไม่รู้ถ้าผมจะได้ผลกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่ผมขอขึ้นไปรีเจ็คตรงเส้นกริดนะครับ อ้าว เขียวเลย เขียวเลย กำ ไม่ได้ออเดอร์นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เอาครับ มา ลงมา จะแพ้เป็นไหม ไม่แพ้มา สองวันแล้วนะ วันนี้ก็จะจบแบบไม่แพ้แล้วนะ แต่เห็นเปอร์เซ็นต์มันยั่วใจ มา ถ้าจบไม้นี้ก็คือ จบเลยครับ ขอไม้เดียว มา หลุด หลุดมาแล้วนะครับ หลุดมาแล้ว หลุดแนว หลุดมาไหม ปลายไส้ ปลายไส้ครับ จะหลุดปลายไส้มาไหม จะหลุดปลายไส้มาไหม โอเค หลุดแล้วนะครับ ซื้อลงได้นะครับ แท่งต่อไป แท่งต่อไป โอ้โห ลงมาเยอะ ผมไม่กล้าซื้อลงครับ ถ้าเขาลงมา ถ้าห่าง โอ้โห เขาลงมาไกลเกิน ถ้าพ้นมานิดนึง จะซื้อลงจะสวยเลยครับ โอ้โห โดดอย่างนี้ ไม่กล้าครับ ไม่กล้า โดดอย่างนี้ไม่กล้า เขาโดดขึ้นไปเลย ถ้าเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาไหลขึ้นไปข้างบนนะ จะสวยเลย นี่เขาโดดขึ้นไปเลย นี่ครับ ความยากระดับร้อย อ่านยากครับ อ่านทางยาก เมื่อเช้าขนาดกราฟเล่นยาก ผมก็ว่ามัน มันยังอ่านทาง ทางไปง่ายนะครับ อ่าน คาดการณ์ทิศทางได้ง่ายกว่านี้ อันนี้มัน ไม่รู้เขาจะเอายังไงกับเรา น่าจะลงได้อีกไหม น่าจะลงได้อีกไหม หรือรอไปซื้อตรง แนวต้าน อย่าใจร้อน หรือจะใจร้อน เอา แข็งแรง แข็งแรง น่าจะซื้อลงได้อีกนะครับ ผมลอง ลองเสียงดู ลงได้ไหม ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน โอ้โห รีบไปไหม กลัวจะรีบไปนะครับ น่าจะรอราคาดีๆกว่านี้ ไม่เป็นไรครับ ตัดสินใจละ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ชนะก็จบนะครับ มา ลงไป ลงไปลูก ลงไปลูก อันนี้เขาลงมาเยอะแล้ว กลัวอยู่ครับ กลัวเขาจะกลับตัว ลงไปลูก ลงอีกแท่งนึงนะ แท่งนี้ก็ขอลงอีกแท่งนึง อ้าว เป็นไงครับ เป็นไงครับ จะไหวไหม เหมือนจะไม่น่ารอด เอา ยังมีหือ เอา เอา เอายังไงกัน เอายังไงกัน โอ้โห ไม่น่ารอด เออ เออ เอาครับ มีลุ้น อีกห้าวิ สาม สอง หนึ่ง จะรอด โอ้โห วิเดียว วิเดียว วิสุดท้ายเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โห อะไร มันคืออะไร มันอยู่ข้างล่างอยู่นะเมื่อกี้ วิเดียวดีดขนาดนี้ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ขอแก้มือ ขอแก้มือ ข้องใจครับ ยังข้องใจ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย จะวินอยู่แล้ว โอ้ว่าแล้วซื้อได้ต่ำ กลัวจะขั้นเนี่ย กลัวจะเขียวเล็กเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห นึกว่าจะวินแล้วครับเมื่อกี้ โอ้ ใจเต้นตึบๆ เหมือนก็เล่นแพ้บ่อยนะครับ แต่อันนี้มันยังไงล่ะ มันทำไมมันเหมือนมันจะยากไป มา มา ตั้งใจละ ออเดอร์นี้แพ้ไม่ได้นะ แพ้ไม่ได้นะ ขอลงมา ขอลงมา ลงมาอีก ลงมาอีก เออ มา เอา จบนะครับ ถ้าแพ้ไหมนี้ จบนะครับ ขอยอมแพ้นะครับ สู้ไม่ไหว ถ้าแพ้ไหมนี่ โอ้โห น่าจะแพ้ละ น่าจะแพ้ละ เอาเรามาแตะราคา ลงมาแตะราคาละ โอ้โห เอา จะดีดขึ้นไปได้ไหม เขาลงมาแตะราคาเขาแล้วนะครับ แตะราคาเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ไม่น่าไหว นิ่ง นิ่งแล้วก็ เอา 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 มีลุ้นครับ มีลุ้น จะไหวไหม เอา เอา อย่าดีดลงมาอีกนะ อย่าดีดลงมาอีกนะ อย่าดีดลงมาอีกหนึ่งวิ โอ้โห มันอะไร โอ้โห มันคืออะไร จะแพ้อยู่แล้ว โอ้ เขาลงมาแตะราคาเขาเร็วครับเมื่อกี้ โอ้โห มันคืออะไร เอา ต้องมีตัดสิน มันต้องมีแพ้มีชนะ เอา ไม้สุดท้ายครับ ไม้ที่ห้าของวันนี้ ไม้สุดท้าย โอ้ย หัวใจจะวาย จะได้ก็เสียเมื่อกี้ จะเสียก็ได้ โอ้โห ลงมามันมี ไม่มีวี่แววจะได้เลยนะครับเมื่อกี้ มันไม่มีวี่แววจะได้เลย มันต้องขึ้นแล้วนะเมื่อกี้ แต่ทำไมเขาลงมาเยอะ ต่อไปจะไม่เข้ามาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่ยุ่งแล้วนะ จะมีไหม หืม จะมีไหม มา มา เรามาลุย ลุยกัน มาลุยกัน ออเดอร์สุดท้ายนะครับ โอ้โห กลับมาเท่าเดิม โอ้โห จะแพ้อยู่แล้ว ก็กลับจะชนะอยู่แล้ว ดีมาก เหมือนเขาคืนให้ แต่ไม้นี้ ไม้สุดท้ายครับ มา ขึ้นไป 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 เอา ใจมันเรียกร้องนะครับ เพราะเขามีพื้นที่ เขายังวิ่งลงมา มันจะไม่แตะราคานะครับ จริงๆก็อยากได้เส้นกริดนะครับ แต่ใจร้อนไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ ใจมันสั่งแล้ว จะเอาอยู่ไหม จะเอาอยู่ไหม จะกลับตัวเลยไหม จะเป็นเขียวเล็กให้ไหม หรือจะเป็นสีแดง ลงไปถึงราคาเลย โอเค โอเค เอา อย่างนี้ดีดอีกแล้วครับ อย่างนี้ อย่างนี้ จะเอาอยู่ไหม จะเอาอยู่ไหมเสียว ตัวดีดวิ่งชนะ โอ้โห โอ้โห ครับ จบครับ ไม่ไหว <laughs> จบนะครับ มาดูพอร์ตกันครับ วันนี้พอร์ตของเรานะครับ วันนี้ ห้าออเดอร์ครับ ไม้แรกลบหนึ่งร้อยนะครับ เออ ไม้ที่สามแพ้นะครับ ลบหนึ่งร้อย ไม้ที่สี่ชนะครับ บวกมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม้ที่ห้าก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้พอร์ตของเราเติบโตอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบบาท มาลบออกไม่ take profit แล้วครับวันนี้ ว่าจะมา take profit สักหน่อยไม่ได้เลย อยู่ที่ชนะสี่นะครับ เราเล่นห้าไม้แพ้หนึ่ง โอเคครับ พอร์ตเติบโตที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ วันนี้มันมากเลยครับ